ขอต้อนรับสู่แชร์แต่เช้าค่ะ
รายการข่าวบันเทิงประเภทเปิดโปงเรื่องราวของคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมกันอย่างมากในปัจจุบัน ทั้งยังส่งผลให้พิธีกรหรือผู้ดำเนินรายการประเภทนี้ กลายเป็นคนดังไปชั่วข้ามคืน อย่างไรก็ตามอาจถูกตรวจสอบหรือต่อต้านจากสังคม หากการเปิดโปงนั้นเป็นเรื่องราวที่รุนแรงเกินขอบเขต และเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของบุคคลที่ 3อย่างกรณีของนักแสดงตลกชาวอังกฤษรัสเซล แบรนด์ที่ล่าสุดต้องลาออกจากการจัดรายการวิทยุของ BBC เนื่องจากถูก BBC ระงับการจัดรายการโดยไม่มีกำหนด หลังจากเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากผู้ฟังว่ามีพฤติกรรมไม่เหมาะสม ในกรณีที่รัสเซล แบรนด์และคู่หูโจนาธาน รอสโทรศัพท์ไปหาแอนดรูซาสระหว่างจัดรายการ และได้ใช้คำพูดลามกติดตลกกับนักแสดงอาวุโสวัย 78 ปี พร้อมฝากข้อความเสียงเปิดโปงว่าตนเองมีความสัมพันธ์ทางเพศกับจอร์จีน่า บัลลี่หลานสาวของซาส
I feel awful that my
ผู้ที่ทำให้รายการบันเทิงประเภทเปิดโปงในประเทศไทยโด่งดัง คือสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา ด้วยการจับคู่2ดีเจหนุ่ม กฤษศรีภูมิเศรษฐ์และมดดำคชาภาตันเจริญ ให้มาดำเนินรายการประเภทนี้ และถึงแม้ว่าล่าสุดกฤษจะไม่ได้ดำเนินรายการคู่กับมดดำทางวิทยุแล้ว แต่บริษัทบันเทิงยักษ์ใหญ่ก็ดึงนักจัดรายการคู่ซี้คู่นี้มาเป็นพิธีกรร่วมกันในรายการข่าวบันเทิงประเภทเปิดโปงออกอากาศทางเคเบิลทีวี
ในเรื่องของความบันเทิงเนี่ยมันมีทฤษฎีอยู่ตัวหนึ่งก็บอกว่าความเจ็บปวดของคนอื่นเป็นความสนุกสนานของเราหรือความบันเทิงของเรานะครับทีนี้รายการประเภทแฉเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าพิธีกรหรือคอลัมนิสต์ต่างๆที่แฉเรื่องของดาราคนนั้นคนนี้ผมคิดว่ามันก็คงจะสร้างความเจ็บปวดหรือสร้างอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีขึ้นกับดาราคนนั้นนะครับทีนี้คนฟังที่เสพข่าวแบบนี้ไปแล้วเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยสนุก นะมันแล้วเขาก็ตีกลุ่มนี้เนี่ยคือข่าวบันเทิงนี่คือความบันเทิงของเขานะครับอีกอันหนึ่งเขาก็จะเอาไอ้ตัวข่าวตัวนี้เนี่ยไปต่อยอดไปคุยกับเพื่อนที่ทำงาน
แม้ว่าเรื่องราวของการเปิดโปงคนในวงการบันเทิงจะได้รับความนิยมจากประชาชนทุกรูปแบบ ทั้งหนังสือ รายการวิทยุ หรือรายการโทรทัศน์ แต่หลายครั้งก็เกิดข้อถกเถียงในสังคมว่า ขอบเขตของการเปิดโปงเรื่องราวของดารานักร้องต่อสาธารณะนั้น มีข้อจำกัดและความเหมาะสมอยู่ที่ใด
สื่อเนี่ยจะต้องมีจิตสำนึกสาธารณะนะครับจิตสำนึกสาธารณะเนี่ยผมให้มาจากคำสองคำคำแรกก็คือมาจากคำว่ามโนธรรมความรู้อะไรถูกอะไรผิดรู้ว่าอะไรควรไม่ควรส่วนจริยธรรมหรือจรรยาบรรณก็คือธรรมที่เป็นข้อควรปฏิบัตินะครับที่จะต้องไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลคนอื่นต้องเสนอข่าวตรงไปตรงมาเสนอแต่ความจริงอันนั้นคือสิ่งที่เรารู้อยู่ละนะครับทีนี้เวลาที่เอาสองคำนี้มารวมกันเนี่ยถ้าเกิดว่าสื่อทำได้นะฮะก็จะต้องรู้ว่าข่าวที่จะนำเสนอเนี่ยเราสามารถนำเสนอได้มากน้อยแค่ไหน
ข้อขัดแย้งระหว่างผู้ที่ทำหน้าที่เปิดโปงกับผู้ที่ถูกเปิดโปงยังคงไม่มีที่สิ้นสุด เมื่อฝ่ายหนึ่งอ้างสิทธิ์ในการทำหน้าที่สื่อที่ต้องเปิดเผยความจริง ส่วนอีกฝ่ายอ้างถึงสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นบุคคลสาธารณะ แต่ก็มีสิทธิที่จะปกปิดเรื่องราวส่วนตัวบางเรื่อง และเก็บไว้เป็นความลับส่วนบุคคล